กลต.ลงโทษ หก ผู้กระทำความผิด ใช้อินไซด์เทรดหุ้น PTG ปรับเงินรวม ห้าสิบเอ็ด ล้านบาท กลต.เปิดเผยการดำเนินคดีด้วยมาตรการลงโทษทางแพ่งกับผู้กระทำความผิด หก ราย ได้แก่นางนางฉัตรแก้ว คชเสนี นางฉัตรแก้ว สอง นางสาวลภัสอร คชเสนี สาม นางสหัสชัย คชเสนี สี่ นายเขมพจน์ คชเสนี ห้า นางกชกร พิบูลธรรมศักดิ์ หก นายธราธร พิบูลธรรมศักดิ์ กรณีขายหุ้น PTG เอนเนอร์ยี่ จำกัด มหาชน PTG โดยอาศัยข้อมูลภายในที่ตนรู้หรือครอบครอง เปิดเผยข้อมูลภายใน และช่วยเหลือการกระทำความผิด โดยให้ผู้กระทำความผิดชำระเงินรวม ห้าสิบเอ็ดล้านห้าแสนสี่หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบสาม บาท และกำหนดระยะเวลาห้ามเป็นกรรมการ หรือผู้บริหารกับผู้กระทำความผิดทั้งหกราย สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ กลต.ได้รับข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และตรวจสอบเพิ่มเติมพบข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานทำให้เชื่อได้ว่าบุคคลทั้งหกรายกระทำการที่เข้าข่ายเป็นความผิดเกี่ยวกับการขายหุ้นโดยอาศัยข้อมูลภายในที่ตนรู้หรือครอบครอง ได้แก่ นางฉัตรแก้ว ขณะกระทำความผิดดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการและและกรรมการบริหาร พี ที จี ได้ล่วงรู้ข้อมูลภายในที่ส่งผลกระทบด้านลบต่อราคาหุ้น พี ที จี เกี่ยวกับข้อมูลการดำเนินงานไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ของ พี ที จี ที่มีกำไรสุทธิลดลงอย่างมีนัยสำคัญ อันเนื่องจากรายได้จากการขายและการให้บริการลดลง และค่าใช้จ่ายในการขายและการบริหารเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งภายหลังการล่วงรู้ข้อมูลดังกล่าว นางฉัตรแก้วได้ขายหุ้น พี ที จี ของตัวเองผ่านบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ของ นางสาวลภัสอรและนายสหัสชัย และนายเขมภพก่อนที่ พี ที จี จะเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นอกจากนี้นางฉัตรแก้วได้เปิดเผยข้อมูลภายในแก่ นางกชกร ซึ่งนางกชกรได้นำข้อมูลภายในดังกล่าวไปใช้ขายหุ้น พี ที จี ผ่านบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ของตนเอง และนายธราธรได้ล่วงรู้ข้อมูลภายในดังกล่าวและได้ขายหุ้น พี ที จี ผ่านบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ของตนเอง ก่อนที่ พี ที จี จะเปิดเผยข้อข้อมูลภายในดังกล่าวต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยด้วยเช่นกัน การกระทำของนางฉัตรแก้ว นางกชกร และ นายธราธรเป็นความผิดฐานขายหุ้น พี ที จี โดยอาศัยข้อมูลภายในตามมาตรา สองสี่สอง วรรคหนึ่ง ประกอบมาตรา สองสี่สาม วรรคหนึ่ง มาตรา สองสี่สี่ วรรคสี่ หรือมาตรา สองสี่ห้า วรรคห้า แล้วแต่กรณีซึ่งมีบทกำหนดลงโทษตามมาตรา สองเก้าหก และมาตรา สองเก้าหกทับสอง แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์ ตลาดหลักทรัพย์ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นอกจากนี้การกระทำของนางฉัตรแก้วเป็นความผิดฐานเปิดเผยข้อมูลภายในตามมาตรา สอง สองสี่สอง วรรคสอง ซึ่งมีบทกำหนดโทษตามมาตรา สองเก้าหก และมาตรา สองเก้าหก วรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติฉบับเดียวกัน ส่วนการกระทำของนางสาวลภัสอร นายสหัสชัย และนายเขมภพเป็นความผิดฐานผู้สนับสนุนการกระทำความผิดฐานขายหุ้น PTG โดยอาศัยข้อมูลภายในตามมาตรา สามหนึ่งห้า ประกอบมาตรา สองสี่สอง วรรคหนึ่ง ซึ่งเป็นบทกำหนดโทษตามมาตรา สองเก้าหก และมาตรา สองเก้าหกทับสอง แห่งพระราชบัญญัติฉบับเดียวกัน คณะกรรมการพิจารณามาตราลงโทษทางแพ่ง คมพ.มีมติให้นำมาตรการลงโทษทางแพ่งมาใช้บังคับกับผู้กระทำความผิดทั้งหกราย ดังกล่าวโดยกำหนดมาตรการลงโทษทางแพ่งได้แก่ ค่าปรับทางแพ่งชดใช้เงินในจำนวนเท่ากับผลประโยชน์ที่ได้รับหรือพึงได้รับชดใช้ค่าใช้จ่ายของกลต.เนื่องจากการตรวจสอบการกระทำความผิดและห้ามเป็นกรรมการหรือผู้บริหารในบริษัทที่ออกหลักทรัพย์ หรือบริษัทหลักทรัพย์ดังนี้ หนึ่ง ให้นางฉัตรแก้วชำระค่าปรับทางแพ่งชดใช้เงินในจำนวนเท่ากันกับผลประโยชน์ที่ได้รับและชดใช้ค่าใช้จ่ายของกลต.เนื่องจากการตรวจสอบการทำความผิดเป็นเงินรวมทั้งสิ้น สี่สิบสองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท กำหนดมาตรการห้ามเป็นกรรมการหรือผู้บริหารเป็นเวลา สามสิบเอ็ด เดือน ให้นางสาวลภัสอร นายสหัสชัย และนายเขมภพชำระค่าปรับทางแพ่งและชดใช้ค่าเสียหายของกลต.เนื่องจากการตรวจสอบการทำความผิดเป็นเงินรวมทั้งสิ้นรายละ ห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบหก บาท และกำหนดการห้ามเป็นกรรมการหรือผู้บริหารเป็นรายละ ยี่สิบ เดือน ให้นางกชกรชำระค่าปรับทางแพ่งชดใช้เงินจำนวนเท่ากับผลประโยชน์ที่ได้รับและชดใช้ค่าใช้จ่ายของกลต.เนื่องจากการตรวจสอบการกระทำความผิดเป็นเงินรวมทั้งสิ้น สี่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด บาท และกำหนดมาตรการห้ามเป็นกรรมการหรือผู้บริหารเป็นเวลา สิบสอง เดือน ให้นายธราธรชำระค่าปรับทางแพ่งชดใช้เงินในจำนวนเท่ากันกับผลประโยชน์ที่ได้รับและชดใช้ค่าใช้จ่ายของกลต.เนื่องจากการตรวจสอบการทำความผิดเป็นเงินรวมสิ้น สามล้านห้าแสนแปดหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบสาม บาท และกำหนดมาตรการห้ามเป็นกรรมการหรือผู้บริหารเป็นเวลา สิบสอง เดือน การกำหนดระยะ เวลาห้ามเป็นกรรมการหรือผู้บริหารดังกล่าวข้างต้นจะมีผลนับตั้งแต่วันที่ผู้กระทำความผิดลงนามในบันทึกการยินยอมปฏิบัติตามมาตรการลงโทษทางแพ่งที่คมพ.กำหนด หากผู้กระทำความผิดไม่ยอมกลต.จะมีหนังสือขอให้พนักงานอัยการดำเนินคดีฟ้องศาล แพ่งเพื่อกำหนดมาตรการลงโทษทางแพ่งในอัตราที่อัตราในอัตราสูงสุดที่กฎหมายบัญญัติโดยไม่ต่ำกว่าอัตราที่คมพ.กำหนด ทั้งนี้เงินค่าปรับทางแพ่งและเงินค่าชดใช้ คืนผลประโยชน์ที่ได้รับจากการกระทำความผิดเป็นรายได้แผ่นดินที่นำส่งกระทรวงการคลัง ขอบคุณที่มาของข่าวจากไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช